สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นพลูด่างแบบง่ายๆนะคะ โดยไม่ใช้ดินค่ะ ซึ่งต้นพลูด่างนี้เราซื้อมานะคะ มันก็จะเจริญเติบโตเร็วมากค่ะ แตกยอดออกมายาวเฟื้อยเลยนะคะ เราต้องการให้ทำให้มันเป็นทรงพุ่มสวยงาม ก็เลยจะมาตัดแต่งกิ่งให้เขานะคะ ต้นพลูด่างนี้นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วยังให้ประโยชน์กับคนเราด้วยนะคะ เราเอามาประดับไว้ในห้องก็ให้ความชุ่มชื้น มีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ต้นพลูด่างมันเจริญเติบโตเร็วมากนะคะ มันจะแตกยอดยาวแบบนี้นะคะ เราก็ต้องตัดออกค่ะ วันนี้เรามีอุปกรณ์นะคะ โดยใช้ดินน้ำมัน แล้วก็โถแก้วใสนะคะ จากนั้นเราก็ ตัดเอายอดของพลูด่างนะคะ ที่ยาวตัดเอามาเสียบใส่ กับดินน้ำมัน เราจะใช้ไม้เสียบแล้วเสียบให้เป็นรูก่อนนะคะ แล้วค่อยเอายอดของพลูด่างเสียบลงไป ซึ่งดินน้ำมันนี้ก็จะช่วยพยุงให้ต้นพลูด่างของเราไม่ล้มง่าย แล้วก็ยังช่วยดูดซับความชื้นได้ดีมากเลยค่ะ พลูด่างนี้เป็นไม้ประดับที่มีใบเหมือนรูปหัวใจนะคะ สวยงามมากนะคะ เราสามารถที่จะปลูกไว้ประดับบ้าน ช่วยฟอกอากาศในห้องให้สะอาด แล้วก็ช่วยกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นในห้องครัวกำจัดกลิ่นอาหารฟอกอากาศได้ดีนะคะ พลูด่างนอกจากจะฟอกอากาศแล้วยังช่วยในการตกแต่งบ้าน แล้วก็ เพื่อความสวยงามสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้านนะคะ ให้มีชีวิตชีวาสามารถปลูกได้ทุกมุมของห้องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอน ห้องรับแขกห้องทำงานค่ะ สามารถปลูกได้ในกระถาง โดยใส่แจกันวางบนโต๊ะหรือจะแขวนติดฝาผนังก็สวยงามค่ะ เราเติมน้ำลงไปเพื่อให้ดินน้ำมันดูดซับเอาความชื้นนะคะ แล้วก็ประโยชน์อีกอันหนึ่งเมื่อเราปลูกไว้ในห้องนะคะ ก็ทำให้ ความชื้นในห้องไม่แห้งเกินไปนะคะทำให้หายใจโล่งสบายค่ะ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็ยังช่วยดักจับฝุ่นเป็นปัญหามลพิษในอากาศค่ะ คนในยุคปัจจุบันพลูด่างนี่ก็เป็นหนึ่งในหลายชนิดของพืชที่เรียกว่าเป็นไม้ดักฝุ่นนะคะ เป็นไม้ที่ควรปลูกแล้วก็เป็นตัวช่วยกรองให้บ้านเราสะอาดปราศจากฝุ่นนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าพลูด่างนี้ดูเหมือนจะเป็นต้นไม้ธรรมดา ราคาไม่แพง จะเป็นประโยชน์มากมายเพียงนี้ค่ะ ที่พูดมาข้างต้นนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ที่ได้จากต้นพลูด่างนะคะ เอาไว้ประดับบ้านดีมากมายเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ